สิวเซียนต้องโฟมสครับด็อกเตอร์มนตรี ที่มีเม็ดสครับแบบพวกเรา นุ่มนวลไม่บาดผิว ด็อกเตอร์มนตรี ลดความมันป้องกันสิว
เจมก็ใช้ สโลเงี้ยป๊อปโฮส Sugar Free กลิ่นแตงโม อร่อยฉับ สดชื่น ลองเลย
เจอคนทั้งชีวิตผู้ชายบ้านนอก ฮัลโหล ได้ยินปะ
เจอคนทั้งชีวิตผู้ชายบ้านนอก
โหเสียงยังบู๊ดเลย
ฮัลโหล ได้ยินปะ แต่เป็นชีวิตฉัน โหเสียงยังบู๊เลย
ทำไมไมค์กูกากจังวะเสียงมันกากจังอะ เสียงมันแบบ ไม่พอเลยอะ หรือว่ามันดังไป เดี๋ยวขับต่ำขับต่ำกว่านี้นิดนึงฮัลโหลได้ยินปะ ฮัลโหลไหมได้ยินไหม
ทำไมไมค์กูกากจังวะ
เป็นคนมาเล ถ้ามันคงไม่ใช่เพราะฉันเกิดพนมเปญ เธอไม่ได้รักฉันหรอก รักฉันคงแปลไม่ออก แต่เธอไม่ไม่บอก เนี่ยมันอย่างเงี้ยมันยากเว้ยมันยากที่คนจะมีคนมาดูเว้ย ใครมันจะมาดูถูกปะช่องมันมีเป็นร้อยช่องอะมันต้องมีคนกดผิดมาดูจริงๆอะ เพราะมันไม่ขึ้น recommend นี่ มันดังยากเฮ้ย โอกาสมันศูนย์เปอร์เซ็นต์ที่มันจะดังอ่ะเนี่ย Baby ขมุย เมอีคำตุย ไปสมุยบอกมีแต่มีทมทมกะนุยได้ไหมนะใช้อินเทอร์เน็ตหน่อยได้ไหมคะ บ่อยได้ไหมนะ ใครดังใน YouTube ได้มึงโหดอ่ะ ไลค์อะไลค์แล้วดังอะ มันต้องเริ่มมาจาก TikTok ก่อนไอ้เหี้ยอย่างนั้นก็ TikTok แล้วนะสร้างชื่อให้หน่อย อันนี้มันก็มีหัวใจนะ คงต้องไปคนละเว ฮัลโหล ฮัลโหลครับ
สวัสดีพี่สวัสดีพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ทำอะไรนะพี่
กินหมากครับเคี้ยวหมากอยู่ฝึกกินหมากครับช่วงเนี้ย
กินหมากเลยพี่
ใช่ครับช่วงนี้ฝึกกินหมากอยากลองกินนะเห็นเขากินกัน
โอ้ยแล้วมันอร่อยไหมครับอร่อยไหม
รสชาติผมว่าแล้วแต่คนนะสำหรับผมผมว่ามันแบบเหมือนกินหมากฝรั่งอ่ะ
<laughs>
จริงๆเหมือนหมากฝรั่ง
เหมือนหมากฝรั่งเหรอเอ้ยอย่างนี้ผมต้องลองแล้วล่ะ
ลองลองต้องลอง มันจะเหมือนเราไม่ต้องทาลิปเลยอ่ะพูดจริงๆเราไม่ต้องทาลิปสติกเลยอ่ะ
<laughs>
ทั้งปากทั้งฟันอ่ะ
แล้วทำไมไม่ทำไมต้องไม่ต้องทาครับ
พี่บ้าวพี่บ้าวน้องเฝ้าช่วยเลย
เฮ้ยใครพูดอะไรวะ หยอกหยอกหยอก ไอ้มาเก็ตหน้าหัก
เฮ้ยเฮ้ยนะคะเป็นวะเฮ้ยเฮ้ย
ฮัลโหลเธอฮัลโหลเธอ
อะอะไรนะ อะไรนะ
ชื่ออะไรอ่ะชื่ออะไรครับชื่ออะไร
ไม่ได้อะ
เป็นอมวย
บ๊ายบาย
เฮ้ยภาพมันชัดดีว่ะ ภาพมันชัดแต่ไม่มีใครดูนะ เรียนที่เธอไม่ยอดกับปุกหมูดูดีแล้วเฟี้ยวกว่าอีก สุดรู้ สุดรู้รู้ that's our way เรื่องโคตรชัดเลยจริงๆ ก็เสียดายที่มัน เป็นอมวยใส่ช่องชอบอมวยใส่แว่นหน้าตาสวยๆมันออกจะดีแต่ไม่รวยเลย <coughs> มีแต่เศษเหรียญที่จะไม่ยอดกับปุกหมูดูดีแล้วเฟี้ยวกว่าอีก October เดือนอะไรวะ เดือนตุลาปะ เกือบยี่สิบวันเลยเหรอวะ
ฉันแต่งออกมาเป็นเพลงนี้หวังให้เธอได้รับฟังเก็บมันเอาไว้เป็นเครื่องหมายว่าเรายังคงรักกันวันไหนที่รู้สึกท้อจำเอาไว้เธออยู่ข้างๆฉัน
ว่าเราจะเวลาฟัง รักกัน ข้างๆฉัน
ก็พอ
ก็พอ เฮ้ย เยอะเยอะเยอะไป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  เชบเย็บเชบเย็บเยะเยะเฮเฮเฮวะวะวะ
Cause baby you
K K N C.
มีความปวดร้าวทั้งชีวิตใช่ไหมนี้ เอ๊ะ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 ออกเต็ปออกเต็ปออกหลาย แกล้งลืมไม่ได้สักที ที่ เย้คนดูมันดูยากว่ะ ก่อนจะนอน